สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไป ความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อน ได้ปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ โดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดนำเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยค่ะ เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ค่ะ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออก สำหรับบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมค่ะ จึงทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปฟังกันนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของนุ้ยและติดตามพยากรณ์อากาศของนุ้ยตลอดมาค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้นุ้ยปักหมุดที่จังหวัดไหนอำเภอไหนนะคะ ก็เขียนมาบอกกันได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ และกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนุ้ยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ภาคเหนือมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ มีฝนตกตอนเที่ยงถึงบ่ายสองโมงนะคะ ปริมาณฝนเที่ยงถึงบ่ายสองโมงเนี่ย หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ที่อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ มีฝนตกตอน สิบโมงถึงบ่ายโมงค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอน สี่โมงเย็นนะคะ ปริมาณฝน สิบโมงถึงเที่ยง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร เที่ยงถึง สี่โมงเย็น ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอสามเงา จังหวัดตาก ท้องฟ้าโปร่งโล่งสบายนะคะ มีลมพัดเบาๆค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ที่อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีฝนตกตอน สิบโมงถึงบ่ายสองโมงค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอน สี่โมงเย็นนะคะ ปริมาณฝน สิบโมงถึงเที่ยง ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร เที่ยงถึง สี่โมงเย็นนะคะ หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย มีฝนตกตอนบ่ายสองโมงค่ะ แล้วก็ตอนสี่โมงเย็นนะคะ ปริมาณฝนตอนบ่ายสองและสี่โมงเย็นเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ มีฝนตกตอนเที่ยงและตอนบ่ายสองโมง ปริมาณฝนทั้งสองช่วงรวมกันนะคะ ไม่ได้มากเลยค่ะ แค่ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร นิดหน่อยนะคะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสามค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอนสี่โมงเย็นนะ ปริมาณฝนบ่ายโมงยาวไปถึงสี่โมงเย็นเลยนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ที่อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ มีฝนตกตอน สิบเอ็ดโมงค่ะ ถึงบ่ายสามโมง ปริมาณฝน หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร พรุ่งนี้ช่วงกลางวันนะคะ ไม่มีฝนค่ะ ก็จะมีฝนตอนช่วงตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าเท่านั้นนะคะ ภาคกลางมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ได้แก่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี มีฝนตกตอน สี่โมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มนะคะ ปริมาณฝน สี่โมงเย็นถึง หกโมงเย็นเนี่ย สามจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ หกโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มนะคะ ไม่ได้มากค่ะ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอแม่เปิล จังหวัดนครสวรรค์ มีฝนตกละอองละอองนะคะ ตอน เก้าโมงค่ะ สิบเอ็ดโมง และก็ตอนบ่ายโมงถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ปริมาณฝนตอน เก้าโมงถึงเที่ยง ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร บ่ายโมงถึง ห้าโมงเย็น หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี มีฝนตกตอนบ่ายโมงค่ะ ฝนเล็กน้อยนะคะ ปริมาณฝนไม่ได้มากเลยค่ะ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ มากกว่าวันนี้ด้วยนะคะ ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ที่อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา มีฝนตกตอน เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มเลยนะคะ ปริมาณฝน เก้าโมงถึงเที่ยง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร เที่ยงถึง หกโมงเย็น สิบจุดสอง มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ หกโมงเย็นถึง สองทุ่ม หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง มีฝนตกตอน สิบโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ แล้วก็ตกอีกทีตอนเที่ยงถึงบ่ายสาม ปริมาณฝน สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ เที่ยงถึงบ่ายสาม สามจุดห้า มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด มีฝนตกตอน สิบโมงถึงบ่ายโมงค่ะ ฝนหนักนะคะ ปริมาณฝน สิบโมงถึงเที่ยง แปดจุดแปด มิลลิเมตรค่ะ เที่ยงถึงบ่ายโมง สองจุดศูนย์ มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ที่อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี มีฝนตกตอนบ่ายสามถึงหนึ่งทุ่มเลยค่ะ ฝนหนักสลับเบานะคะ ปริมาณฝนบ่ายสามถึงหกโมงเย็น เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร หกโมงถึงหนึ่งทุ่ม ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร มีฝนตกตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ ตกอีกทีก็ตอนบ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่ม ฝนมีทั้งหนักและเบาสลับกันไปค่ะ ปริมาณฝน สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร บ่ายโมงถึงหกโมงเย็น เจ็ดจุดแปด มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ตอน หกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงนะคะ แล้วก็ตกอีกทีตอนบ่ายโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร บ่ายโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีฝนตกตอน เก้าโมงเช้าค่ะ ยาวไปจนถึง หนึ่งทุ่มเลยนะ ปริมาณฝน เก้าโมงถึงเที่ยง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร เที่ยงถึง หกโมงเย็น สี่จุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ หกโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่ม ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร นิดหน่อยนะคะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ และมากกว่าวันนี้ด้วย ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกความเร็วนะคะ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ที่อำเภอเมือง จังหวัดระนอง มีฝนตกตอนเที่ยงถึงสองทุ่มค่ะ ฝนปานกลางถึงหนักนะคะ ปริมาณฝนตอนเที่ยงถึงหกโมงเย็น สามจุดเจ็ด มิลลิเมตร หกโมงเย็นถึงสองทุ่ม หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต มีฝนตกตอน สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ ปริมาณฝน สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร เที่ยงถึงห้าโมงเย็น หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ มีฝนตกตอนบ่ายสามถึงสองทุ่มค่ะ ฝนก็มีตกบ้างหยุดบ้างนะคะ ปริมาณฝนตอนบ่ายสามถึงหกโมงเย็น ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร หกโมงเย็นถึงสองทุ่ม หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่เขตทวีวัฒนานะคะ มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ ปริมาณฝนบ่ายโมงถึงหกโมงเย็น เยอะมากเลยนะคะ แปดจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ หกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย